วานเจจูที่
ดีโว
อยากจะบอกว่าเป็นทริปที่คิดนานมากว่าจะไปไหนกันดี
ใช่
สุดท้ายแล้วก็ขอ Dream World นะคะ
เออ
ไปดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างค่ะ
แนนรู้แล้วว่าจะให้ทุกคนกินน้ำอะไรอะ
โลแล้วโลแล้วส้มตำ
น้ำปลาร้าเนี่ยจะให้ทุกคน
ปลาร้า
ถึงแล้ว
ดีมาก
ถึงแล้ว
ร้อนมาก
ไปเดี๋ยวเอารูปสวยๆ มาฝากทุกคนค่ะ เฮ้ย สวย
มันเหมือนเรามันเหมือนงานศิลปะปะ
ใช
ไป่ถ่ายรูปกันดีกว่า
น้ำร่วม
เออเรามากินโค้กดีกว่า
น้ำร่วมสาบาน
เราก็หลายตังค์แล้วนะ
รูปสุดท้ายค่ะ
โอ้ my god ที่สุด
ที่จ่ายตังไปมันคุ้มค่า
โอ้โห
สว่างสว่าง
ตัด
ไปลุยกัน รอดูหลังลงมานะคะ
นึกภาพตัวเองจะเล่นไม่ออกเลยต้องแบบเป็นลมแน่เลย ขอซูมดูหน้าพี่ๆหน่อย เห็นพี่เค้กกับพี่แดนไหม พี่พีมคือแบบชิลมาก
ตัดภาพไปข้างบน
พอแล้วพอแล้วสองคนตะโกนพอแล้ว
หยุดได้แล้ว
เราอาจจะไม่มีภาพให้เห็นนะคะ แต่เราจะมีเสียง
ระหว่างผีกับเราไหนน่ากลัวกัน
นี่ อันนี้คือแอนนาเบลปะ
โอ้ยเหี้ยตกใจหมดเลยนี่ฟูป่า
อุ้ยอันนี้ผีไทยว่ะ
ใกล้ยังไงอะ
กูเกลียดอ่ะ โอ้ยน้อง
นี่
แล้วก็จบเป็นอันที่เรียบร้อยสำหรับ
วันแรกของเราที่ดรีมเวิลด์
Dream World.